ป้อมเฝ้าระวังที่ 73 ชัยพลมาถึงป้อมสังเกตการณ์ 73 ในช่วงบ่ายแก่ๆ แสงแดดสาดส่องลงบนหลังคาสังกะสีที่ขึ้นสนิมจนเป็นสีแดงเข้ม ป้อมแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงชัน ในพื้นที่ที่เคยมีการปะทะกันอย่างดุเดือดเมื่อหลายสิบปีก่อน ภารกิจคือการเฝ้าระวัง 3 วันเพียงลำพัง หัวหน้ากำชับว่า อย่ากังวลเรื่องอดีต แค่ทำหน้าที่ก็พอ แต่ทันทีที่ชัยพลก้าวเข้าไปในห้องที่มีกลิ่นอับชื้นและฝุ่นหนา ความรู้สึกบางอย่างที่หนักอึ้งและเย็นเยียบก็ต้อนรับเขา คืนแรกเงียบสงบเกินไป ชัยพลกางเปลสนามในห้องที่ครั้งหนึ่งคงเป็นศูนย์บัญชาการเล็กๆ ข้างฝาผนังมีรอยกระสุนเป็นรูพรุนที่ยังคงอยู่ราวกับเป็นแผลสแปน เขาพยายามอ่านหนังสือเพื่อคลายความเหงา แต่จิตใจกลับว้าวุ่นราวกับมีเสียงกระซิบเบาๆ คอยแทรกเข้ามาในความคิด เสียงกระซิบนั้นไม่ใช่คำพูด แต่เป็นความรู้สึก ความตื่นตระหนกที่รุนแรงและเย็นยะเยือก เวลาตี 2ชัยพลลุกขึ้นยืน เขาได้ยินเสียงเหมือนโลหะครูดกับพื้นคอนกรีตจากอีกห้องหนึ่ง เขาตรวจสอบอาวุธและเดินไปอย่างระมัดระวัง แต่เมื่อไปถึงห้องนั้นกลับว่างเปล่า มีเพียงลมเย็นที่พัดโชยเข้ามาจากช่องหน้าต่างที่แตกหัก บนโต๊ะเก่าๆ มีเศษกระดาษเปียกชื้นแผ่นหนึ่งวางอยู่ เป็นชิ้นส่วนของแผนที่ทหารยุคเก่า ที่มุมหนึ่งมีคราบสีน้ำตาลเข้มติดอยู่ เมื่อสัมผัสแผนที่นั้น ความรู้สึกสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่ชัยพลอย่างรวดเร็ว มันเป็นความรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวด การตัดสินใจผิดพลาดที่นำมาซึ่งความตายจำนวนมาก เป็นความกลัวของคนที่ไม่สามารถล่าถอยได้ เขาถอยหลังทันที ปล่อยให้แผนที่นั้นตกลงไปบนพื้น เขาพยายามหายใจเข้าลึกๆ เพื่อดึงตัวเองกลับสู่ปัจจุบัน ชัยพลพยายามนอนต่อแต่ทำไม่ได้ เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ตลอดเวลา เขาเดินไปที่ช่องสังเกตการณ์มองออกไปยังความมืดมิดของเนินเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้รกทึบ จู่ๆ แสงไฟวูบวาบจากดวงจันทร์ก็สะท้อนบนกระจกที่หักมุมหนึ่ง และเขาก็เห็นเงาสะท้อนไม่ชัดเจน เป็นชายในเครื่องแบบเก่าๆ ที่มีรอยฉีกขาดและคราบสีแดงเข้ม ไม่ถอย ต้องต้านไว้ เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนในหูของเขา คราวนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นคำสั่งที่เต็มไปด้วยความคับแค้น ชัยพลหันหลังอย่างรวดเร็ว เขายกปืนขึ้น แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเขาเลย มีเพียงเสียงแมลงยามค่ำคืน และเสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่านรอยแตกของป้อม ความกดดันยังคงดำเนินต่อไปในวันที่สอง เมื่อเขาล้างหน้าในอ่างน้ำที่เต็มไปด้วยตะไคร่ ชัยพลมองเห็นร่องรอยการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งในสายตาของตัวเอง คือความเหนื่อยล้าที่ไม่ใช่ของเขาเอง มันคือความเหนื่อยล้าของคนที่ต่อสู้จนวินาทีสุดท้าย รู้ว่ากำลังจะตาย แต่ต้องยึดมั่นในหน้าที่ ในตอนเย็นชัยพลรู้สึกว่าตนเองถูกชี้นำไปที่มุมหนึ่งของห้องเก็บเสบียง เขาใช้มีดทหารแซะเศษปูนที่หลุดล่อนออก จนกระทั่งพบกับโลหะที่ขึ้นสนิมฝังอยู่ในกำแพง มันคือหมวกเหล็กของทหารที่ถูกยิงทะลุและติดอยู่ในคอนกรีต คาดว่าถูกฝังทิ้งไว้ที่นั่นมาหลายสิบปี ทันทีที่เขาสัมผัสหมวกเหล็ก ความทรงจำที่รุนแรงก็พุ่งเข้าสู่จิตใจของเขา มันคือแสงวาบของระเบิด กลิ่นดินปืนและเลือด และเสียงสั่งการครั้งสุดท้ายที่ขอให้ยึดจุดนี้ไว้จนกว่าหายใจสุดท้าย ความรู้สึกผิดที่รักษาคำสั่งไม่ได้ และตายอย่างโดดเดี่ยว ถาโถมใส่ชัยพลอย่างหนักหน่วง จนเขาล้มลง ชัยพลใช้พลังทั้งหมดที่มี ตะโกนออกไปในความมืดว่า มันจบไปแล้ว คุณทำดีที่สุดแล้ว กลับไปพักผ่อนเสีย เขาไม่ได้พูดกับตัวเอง แต่พูดกับวิญญาณที่ถูกพันธนาการไว้ในป้อมนี้ ทันใดนั้น ความกดดันก็คลายลงราวกับผ้าห่มที่ถูกดึงออกไป เช้าวันรุ่งขึ้นชัยพลเดินออกจากป้อม 73 โดยไม่มองย้อนหลังกลับไป ปล่อยให้ความเงียบและความทรงจำที่เจ็บปวดของทหารคนนั้น ยังคงฝังอยู่ใต้เนินเขาแห่งนี้